ฮัลโหลพี่ เอ่อ เอาลัมโบสีแดงคันหนึ่งพี่ เอาขอเบรกดีๆเลยนะพี่ แล้วก็เอาเครื่องเทอร์โบเนี่ย ยัดลงไปด้วยนะ แล้วเอาโหลดสูงนิดนึงนะพี่ เพราะว่าประเทศไทยมันมีหลุมขรุขระเยอะอ่ะพี่ ก็เออขอแค่นั้นแหละพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปจองนะ เดี๋ยวทำจองไว้ให้ ผมก็จองลัมโบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะรวยกันใช่ไหม สวัสดีครับก็ผมต้องกาวคริปโตนะครับผม วันนี้เราก็คุยเรื่องของ Bitcoin อัปเดตสั้นๆ ง่ายๆเลยนะครับผม ตอนนี้ Bitcoin เนี่ยมันกำลังเด้งขึ้น แล้วเราจะมาพูดถึง Altcoin ตัวอื่นๆนะครับผมว่ามันกำลังจะฟื้นจริงหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับผม อันนี้ผมขอเคลมก่อนเลยนะครับผมว่าเจ้า Bitcoin ที่ผมวิเคราะห์กันมาเนี่ยถูกต้องและแม่นยำที่สุดนะครับผม <laughs> อ้าวก็มีหลายๆสำนักนะครับผมเขาก็พูดถึงนะครับผมว่ามันจะต้องเด้งเส้นนี้นะก็ปกติแล้วนะครับผมก็ตอนแรกผมมองไว้ว่ามัน ห้าเก้าห้าร้อย นะครับผมมันไปจูบนิดนึงนิดเดียวแล้วมันก็เด้งขึ้นเลยผมรอ swap ระหว่างเอ่อ alternate coin นะครับผมกับ Bitcoin อยู่นะก็เลยว่าเนี่ยพอมันตกมาเรื่อยๆนะครับผมผมก็จะซื้อ Bitcoin ไว้นะพอมันขึ้นเสร็จปุ๊บใช่ป่ะพอมันอ่อนกำลังลงปุ๊บผมก็สลับกลับไปเป็นพวก alternate coin นะครับผมมันก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะประมาณนี้นี่นี่คือแท็กติกของผมนะครับผมอ่าใครจะเอาไปใช้ก็โอเคอ่าไม่แสดงหัวนะครับผมก็ผมก็เอามาจากคนอื่นอีกทีหนึ่งเหมือนกันแล้วทีนี้นะครับผม Bitcoin หลังจากที่มันทำ all time high เรียบร้อยนะครับผมหลังจากเนี้ยมันคือช่วงที่ว่าเราเนี่ยจะต้องหันมาเก็บของกันนะครับผมอ่าพอเก็บของแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกชิบะอินุแล้วก็พวก Dogecoin นะครับผมมันก็เอา Market Cap ไป <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ปล่อยเขาก่อนนะให้เขาพุ่งขึ้นก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็รอหลังจากนั้นก็ตัวที่โปรเจกต์ดีๆก็จะขึ้นตามประมาณนี้นะครับผมคือเพราะว่าผมก็เข้าใจนะผมว่าทำไมสองตัวนี้ถึงขึ้นเพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันอยู่ที่ผู้คนล้วนๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดตอน Bitcoin ถล่มเนี่ยพวก Altcoin เนี่ยมันจะหล่นลงมาตามหมดเลยดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องระวังความเสี่ยงด้วยนะครับผมเวลาเราเข้าเร็วออกเร็วพวกเหรียญปั่นต่างๆเนาะรวมทั้ง DeFi ด้วยนะครับผมก็ระวังไว้โอเคเรามาพูดถึงนะครับผมก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นลงมา retrace แล้วก็มันก็ต้องเด้งแต่ว่าคืออันนั้นมันน่าจะหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมที่มันเด้งแต่ว่ามันก็คลานขึ้นมาแล้วทีเนี้ยเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นรับอยู่นะผมในชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ในสี่ชั่วโมงเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบเนี่ยเส้นนี้นะผมเส้นนี้มันก็รับเจ้าตัว อี เอ็ม เอ ยี่สิบมาพอดีปุ๊บใช่ป่ะแล้วเส้นนี้นะครับผมเส้นนี้เส้นใหญ่เลยนะครับผมซึ่งเป็นแนวหลักอีกแนวหนึ่งนะครับผมก็มายืนอยู่ใช้ได้ในสี่ชั่วโมงนะครับผมนั่นแปลว่า มัน confirm ขาขึ้นแล้วนะครับผมกลับมาเป็นขาขึ้น run trend อีกยาวๆไปเลยนะครับผมนี่ยาวๆประมาณนี้นะแต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะครับผมก็คือมันก็ต้องขึ้นมาแล้วก็ retrace นิดหน่อยแล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับผมก็ตามหลักช่วงอ่ากราฟช่วงนี้นะ เวลามันลงมาใช่ป่ะนี่นี่ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแต่หลักๆเนี่ยคือประมาณนี้นั่นนะแน่นอนนะครับผมก็คือเวลาขึ้นมาปุ๊บตึกตึกตึกปุ๊บตึกตึกตึกปุ๊บเนี่ยประมาณเนี้ย เออก็ไม่มีอะไรมากนะผม confirm ว่าขาขึ้นแล้ว นะคนที่บอกว่าเฮ้ยมันจบ wave ห้าแล้วขอโทษนะครับผมคุณดูยังไงวะ อันนี้คือคือคือเอาจริงๆนะมันก็คือ wave ห้านะแต่ว่า มันเพิ่งเริ่มนะเว้ย เนี่ย หนึ่งเนี่ย อ่ะศูนย์ขึ้นมาหนึ่งสองอ่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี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 ่อันนี้ wave หนึ่งนะผม wave หนึ่งอยู่นี่เนี่ยขึ้นมาหนึ่งใช่ป่ะสองอ่าสองมันจะพักนานหน่อยนะผมก็ให้ขึ้นสามใช่ป่ะแล้วลงมาสี่ แล้วก็ขึ้นห้าคือห้าเนี่ยมันต้องยาวกว่าหนึ่งนิดหน่อยหรือเท่ากันนะครับผมมันถึงจะเรียกว่า wave ห้าได้แต่ว่า นี่คือเองเพิ่งจะขึ้นมาตรงเนี้ย มันจะ wave ห้าได้ยังไงวะ คือมันยังไม่จบ wave ห้าเว้ยเออมันจะต้องขึ้นมาประมาณนี้ก่อนนะครับผมหรือไม่ก็ หนึ่งแสนดอลอย่างที่เขาว่ากันนะ นี่ประมาณนี้อันนี้ผมก็ไม่ได้แน่น Elliott Wave อะไรนะครับผมก็ไปดู I Learn a Lot ได้นะครับผมก็คือเขาจะสอนวิธีการดู Elliott Wave นะครับผม แล้วทีเนี้ยผมเอามาย่อยให้คุณฟังกันเฉยๆนะครับผมตามที่ผมเข้าใจนะมันที่ผมอ้างเนี่ยมันเป็นตามทฤษฎีแล้วก็ตามหลักสถิตินะครับผมว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้มันควรจะเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับผมแนวโน้มเฉยๆนะมีถูกมีผิดเหมือนกันนะครับผมก็คือแนวโน้มเนี่ยที่ใช้คำว่าแนวโน้มนะครับผมมันจะเกิดขึ้นประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้นะก็อยู่ที่ว่าคนในตลาดเนี่ยมันคิดกันยังไงโอเคปิด week นะครับผมปิด week ด้วย doji เส้นแดงตรงนี้นะผม ตรงเนี้ยผมหวั่นใจมากเลยนะผมว่าถ้ามันไม่ปิดเขียวเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะผมแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะมันก็แค่ขึ้นมาปุ๊บพักตัวตรงนี้นะแล้วเบรกขึ้นไปอีกนี่ confirm จบ เอาเป็นว่า Bitcoin ใครซื้อเก็บไว้แล้วตั้งแต่ตรงนี้นะผม แล้วก็ตรงเนี้ยรวยมหาศาล ไม่ต้องห่วง แล้วทีนี้หลังจากที่ว่า Bitcoin มันจะ sideway นะครับผมเราก็ต้องมาลงเอาคอยนะครับผมซึ่งเอาคอยดีๆเนี่ยก็อย่าง Luna อ้าว Luna เนี่ยผมเนี่ยชอบมากเลยนะครับผม ถามว่าทำไมชอบงั้นเหรอ ก็ผมได้กำไรจากเหรียญตัวนี้นะครับ <laughs> จำไว้เลยนะผม เหรียญที่ดีอ่ะคือเหรียญที่เราได้กำไรถูกป่ะ เออ ดังนั้นแล้วเนี่ย ใครที่บอกว่า เอ้ย แม่งเกลียดทุกเหรียญเลยเนี่ย แม่งคือขาดทุนทุกเหรียญ ถูกป่ะ ตามจิตวิทยาของทุกๆคนที่เข้ามาในตลาดนี้นะครับผม นะ โอเค Luna นะครับผม ตอนแรกเนี่ยผมหวาดวิตกมากเลยนะผมหวาดวิตกมากเลยช่วงเนี้ย ผมกลัว กลัวจริงๆนะผม กลัวที่จะอ่านพลาด เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับผม นี่เลย Divergent นะครับผม Divergent เป็น bearish นะ ผมจะกลัว Divergent ที่เป็น bearish เป็นพิเศษนะครับผม แต่ว่าพวกเป็น bullish อะไรพวกเนี้ยผมจะแบบ เออ ก็ถ้าเกิดมันไม่เกิด bearish นะ ผมก็ซื้ออะไรประมาณนี้ง่ายๆนะเวลาที่ผมมานั่งมองว่า เฮ้ย ทันเปล่าวะ เออ ทันเปล่าวะ ตกรถเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะดูเป็นว่า เออ มันจะเกิดขึ้น bearish หรือเปล่า เนี่ย อันนี้คือนิสัยไม่ดีนะ อย่าทำ <laughs> ถ้าจะซื้อซื้อแนวรับนะครับผม แล้วก็อดทนรอนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเพิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณก็ตามไปได้เลยก็ไม่มีปัญหานะ ถ้าเกิดคุณมั่นใจนะ เอ่อ อย่างผมเนี่ยมั่นใจว่า เออ ตกรถแล้ว แต่ว่ายังแอบขึ้นได้อยู่ ก็เลยซื้อตาม follow buy ไปก็อะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าตัวเนี้ยผมซื้อบริเวณแถวแถวนี้นะครับผม ผมก็เลยโอเค ไม่มีปัญหาอะไร การที่ว่ามันขึ้นมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมเนี่ยสิ่งที่ผมกลัวตรงนี้มากเลยคือมันจะไม่สามารถพักแนวนี้ได้นะครับผม สำหรับ Luna เนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้วขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นป่ะ มันจะเป็น head and shoulder นะครับผม head and shoulder ที่เอ่อไม่ได้สระผมนะ แต่ว่า head and shoulder แบบเนี้ยมันคือ pattern ลงนะ แต่ว่าถ้าดูเส้นใหญ่ pattern ใหญ่นะครับผม เรามันก็ลงมาแบบปกติอะเนาะ ถ้าเกิดลงมามันก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย น่าจะรับไหวนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันลงมาประมาณนี้ อ่า ลงมาขึ้น ลงขึ้น แล้วก็ลงตรงแค่นี้ อ่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ รับได้ แล้วก็ sideway ขึ้นมาตรงนี้พักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แน่นอนนะครับผม นี่ แล้วมันก็จะพักแบบประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย เออ อยู่ไม่ ไม่เกินตรงนี้แหละ เนี่ย แนวเนี้ยมันจะเป็นแนวสำคัญที่มันจะต้องรับนะครับผม สำหรับตัว Luna ก็ถือว่ายังขึ้นอยู่นะครับผม ยังไม่ได้เป็นขาลงแม้แต่อย่างใดนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันจะปรับตัวเป็นขาลงเนี่ย มันก็จะต้องเบรกเส้นนี้ออกมานะครับผม แต่สิ่งที่ผมกลัวและกังวลอีกตัวหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือนี่เลย การขึ้นของมันนะครับผม ถ้าเอาไม้บรรทัดมาตีนะครับผม มันจะเป็นแบบ rising wedge นะครับผม rising wedge เนี่ยหมายความว่า ขึ้นปุ๊บ ลงขึ้น ลงขึ้น แล้วก็ลงแบบเนี้ย rising wedge นะครับผมก็คือมีเส้นนี้กับเส้นนี้ขึ้นไปแล้วพยายามที่จะบีบเข้าหากันนะเขาเรียกว่า rising wedge หรือริมที่มันชูขึ้นมา มันเป็น pattern ของการแนวโน้มขาลงนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยก็อันตรายอยู่พอสมควรนะครับผมในช่วงนี้เพราะว่าแล้วสิ่งที่ผมกังวลอีกเรื่องหนึ่งคือเจ้า Elliott Wave นะครับผมมันขึ้นมาหนึ่งใช่ไหมสองอ่ะสองอ่ะสามเนี่ยอันนี้คือเส้นสามแล้วเส้นสามแล้วเนี่ยผมมองมองไว้บริเวณแถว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 บริเวณหนึ่งนะครับผมก็ของฟิโบนัชชีก็ประมาณหก หกสิบกว่าดอลนะครับผมแล้วมันจะต้อง retrace นะครับผม retrace แล้วก็ไปห้าเนาะเออไปห้าแบบเนี้ยเนี่ยมันจะสั้นแค่เนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับผมแล้วก็ลงมาขา A ขา B ขา C อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็สำหรับ Luna เนี่ยเออมันน่าจะใกล้จบขาสามเรียบร้อยนะครับผมก็ต้องรอดู confirm นะครับผมเพราะว่าเอ่อ volume เนี่ยเริ่มน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับผมหลังจากที่มีการ FOMO ขึ้นมาเนาะแต่ว่าดูเหมือนยังไม่ค่อยมีใคร FOMO เท่าไหร่นะสำหรับ Luna นะก็เป็นเหรียญตัวหนึ่งที่กำลังขึ้นได้สวยนะแล้วข่าวดีมากแล้วตัวสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะพูดถึงไม่ได้เลยว่ามันเป็นเหี้ยอะไรนะครับผมนั่นก็คือ ADA หรือ Cardano นั่นเองนะผมปลูกป่าเสร็จยังพวกมึงเนี่ยฮะโอเคก็สิ่งที่ผมเคยพูดไปนะครับผมมันยังเป็นขาขึ้นอยู่โดยสมบูรณ์นะครับผมน่าจะเป็น wave แรกด้วยมั้งเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่า wave เท่าไหร่นะเพราะว่าผมดูข้างล่างว่าแบบมันมันเลียดดินไปหน่อยนะแต่ว่าคนที่มีกำไรกับเหรียญนี้มันก็มีเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็ทีเนี้ยมันมีหลายอัปเกรดเยอะมากเลยนะผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยตอนมันพุ่งใช่ไหมตอนพุ่งช่วงเนี้ยมันคือช่วงที่บิตคอยน์เนี่ยกำลังฟื้นตัวตั้งแต่ สามหมื่นแปดพัน ขึ้นมานะครับผม สามหมื่นสองพัน สามหมื่นแปดพัน เนี่ยขึ้นมาปื๊ดเลยนะ ADA เนี่ยที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยคือการที่ว่าเราน่าจะที่มัน sideway ตอนเนี้ยมันยังไม่มีข่าวมากระตุ้นนะครับผมจริงๆเนี่ยมึงควรขึ้นได้แล้วเว้ยควรขึ้นได้แล้วมันลงหนึ่ง สอง สามกระแทกสามทีแล้วนะเว้ยมันยังไม่ขึ้นอีกเหรอ <laughs> ตลกอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะผมก็ sideway อีกยาวอะเนาะเพราะว่าอย่างอ่าตอนเนี้ยนี่นะผมตอนที่มันขึ้นมาแล้ว sideway เนี่ยกว่ามันจะเด้งขึ้นแบบพรวดพราดเนี่ยมันใช้เวลาถึงหกสิบห้าวันเลยทีเดียวนะครับผมหกสิบห้าวันนะแล้วกว่ามันจะเด้งแบบปกติใช่ไหมแบบขึ้นมาปื๊ดเนี่ยหลังจากเด้งสุดสิบห้าวันนะใช่ไหมสิบห้าวันประมาณสิบห้าวันแล้วก็อีกทีหนึ่งก็ยาวถึงประมาณนักยี่สิบสี่เดือนยี่สิบสี่วันอะไรเงี้ยนะกว่ามันจะเด้งขึ้นแล้วรอบที่แล้วเนี่ยกว่าจะเด้งขึ้นเนี่ยกี่วันแปดสิบกว่าวันเก้าสิบกว่าวันมันถึงจะขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยไอ รอบนี้นะครับผม ถ้าไม่มีข่าวมากระตุ้นนะครับผม ก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัน โอ้โห มันยาวนานขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค โอเค ถ้า สายเล่นสั้นนะผม รอนี่เลย รอ รอเบรกตรงนี้นะครับผม ก็คือ น่าจะต้องเด้งขึ้นได้แล้วนะครับผม เด้งปุ๊บ ลงมาอย่างเงี้ย ขายตรงนี้ก่อน เพราะความโกรธของคนเนี่ย มันเริ่มสูงแล้ว แต่ว่าถ้าสังเกตนะครับผม สังเกตจุดนี้เลย สังเกตจุดนี้นะครับผม มันคล้ายๆนะ คล้ายๆตรงนี้นะครับผม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันปึ๊บขึ้นปึ๊บแรงมาก แล้วก็ปึ๊บขึ้นแรงมาก แล้ว ดู Bitcoin นะครับผม pattern มันก็จะคล้ายๆกันนะครับผม พอมันขึ้นมาปุ๊บเท ลงมา sideway ใช่ป่ะ เนี่ย มันก็เด้งเส้นเด้งเส้นไปเรื่อยๆ แล้วพอมันลงมาปุ๊บใช่ป่ะ พอเมื่อมีสัญญาณซื้อมันก็ขึ้นไปเลย เนี่ย เหมือน ADA เลยนะครับผม ณ บริเวณตอนเนี้ย เนี่ยคล้ายๆกันเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เห็นป่ะ พอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ปุ๊บ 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 ปืดขึ้น แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ขึ้น เห็นนะ คือ pattern เนี่ยมันเป็นสถิติที่เอามาอ้างอิงได้นะผมว่าคนคิดอย่างไรในตลาด เนี่ยก็ประมาณเนี้ย เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะสัญญาณดีและใกล้ขึ้นแล้วแหละ เนี่ยรอให้มันแบบคลานตรงนี้มาก่อน แล้วเออเพิ่งรู้ตัวว่ากูต้องขึ้นได้แล้ว โอเคขึ้นพอเสร็จปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง พักก่อน เหนื่อย <laughs> เหนื่อย อ่ะ อีกสองวัน อีกสามวันตรงนี้ แล้วก็ขึ้น ถึงจะขึ้น เนี่ย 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 ดูตามสถิติตรงนี้นะครับผม นี่เห็นป่ะ เห็นป่ะ พอ พอมันลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันต้องกระแทกข้างล่าง สักหนึ่งที สองที เห็นป่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย สองทีตรงเนี้ยมันเท่ากัน แล้วมันจะแลบไอ้เส้น trend line ใหญ่ๆหน่อยนิดนึง ใช่ป่ะ ถ้าถามว่าคืนได้ยัง น่าจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับผม สำหรับคนที่ถือ Cardano หรือ ADA นั่นเองนะครับผม วันนี้เอาสั้นๆสองตัวนะครับผม มันสั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม ผมอัดคลิปมาอันนี้ก็ สิบเจ็ด นาทีแล้วเกือบ ยี่สิบ นาทีก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผม และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดแชร์นะครับผม ถ้ามีประโยชน์กับคุณนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย